สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านขณะนี้เราอยู่ที่ซุ้มก็เรียกว่าโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภทสิ่งประดิษฐ์ของโรงเรียนบ้านส้มนะครับมิตรภาพ เก้าสิบสาม ของท่านผอผอหน่อยพอพอชื่อจริงว่าอะไรนะ อ๋อจำไม่ได้เพิ่งย้ายมา <laughs> เนี่ยสิริ มุลานนท์ใช่ไหมเคยอยู่ด้วยกันเคยอยู่ด้วยกันอ่าเป็นผอคุณภาพตอนนี้เรามาอยู่ที่ซุ้มของโรงเรียนบ้านส้มอ่ะ
สวัสดีค่ะ
หนู
พวกเรามาจากโรงเรียนบ้านส้มมิตรภาพที่ เก้าสิบสาม นะคะ วันนี้จะมานำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ ประเภทสิ่งประดิษฐ์เหลือใช้นะคะ เรื่อง ตู้อบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์จาก จากอะไรวะ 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 จากวัสดุเหลือใช้นะคะ โดยมีสมาชิกดังนี้ค่ะ หนึ่ง เด็กหญิงปุญญนุชโคสันเทียค่ะ สอง เด็กหญิงอนัญญาปิยวาทินค่ะ สาม ดิฉันเด็กหญิงชยาดาทานทองค่ะ
ใช้ตู้อบแห้งแล้วจะดีกว่าใช้อย่างอื่นอย่างไร
เพราะว่าตู้อบแห้งของเราจะกักเก็บความร้อนค่ะ แล้วก็จะ สะอาดกว่าประเภทที่ตากแบบไม่มี ไม่ใส่ตู้ค่ะ
อ๋อคืออย่างน้อยก็กันแมงวันได้
จะสะอาดกว่าตะแกรงปกติใช่ค่ะ
อันนี้คุณเล่นนะคุณเล่นนะอ๋อนี่คือความสามารถนะครับของน้องๆเป็นเป็นความคิดสร้างสรรค์
ใช่ค่ะ
น้องๆคิดกันเองคุณครูไม่มีส่วนเลย
ค่ะ
คุณครูแค่แนะนำแล้วพวกเราก็ปฏิบัติกันเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับอันดับหนึ่งเป็นของเราอยู่แล้ว
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ของป้านุชจะได้อันดับหนึ่งกว่า
<laughs>
Okay. Yeah.